โอเคข้ามถนนนะเพื่อนๆสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ลำพูนนะเป็นช่วงอ่าลอยกระทงยี่เป็งนะ อันนี้ผมกำลังจะเดินไปวัดมหาวันนะครับวัดนารามนะ ซึ่งมีจัดโคมไฟเหมือนกันนะ วันนี้เป็นวันก่อนวันลอยกระทงนะครับ จะเป็นวันที่อ่าสี่พฤศจิกาปีหกแปดนะครับผม เนี่ยเห็นโคมไฟแต่ไกลเลยนะครับเนี่ย โอ้โหประมาณนี้สวยเลยอ่ะเขาเหมือน เขาเรียกว่าคูเมืองหรือเปล่า ตรงนี้ยังไฟแดงอยู่ขออนุญาตข้ามก่อนนะครับ เข้าทางไหนได้เนี่ย เขียวแล้วจ้า <laughs> งั้นเดี๋ยว ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีทางเข้าหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเข้าทางนี้ดีกว่าเอาแบบเห็นๆนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นลานเอ่อหน้าวัดนะครับ วัดมหาวันลำพูนนะ โอเคเดี๋ยวเดินผ่าน ตรงข้ามวัดไปก่อนละกันนะครับ ตรงนี้เหมือนจะคนน้อยอ่ะเพื่อนๆคนจะไปอยู่ตรงพระธาตุกันเยอะนะครับ โอ้เป็นวัดที่สวยเหมือนกันนะ แต่ไม่ค่อยมีคนหรือเปล่า ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าจะมีอ่าผมเรียกถูกแล้วก็เหมือนสิงห์นะครับผม ตรงนี้จะมีโคมไฟผมดู TikTok พี่คนหนึ่งเขามารีวิวอ่ะเขาบอกว่าซื้อตุงเออขอโทษนะครับโคมไฟอ่ะราคาเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะเราจะไปแลกกาแฟได้ <laughs> แต่กาแฟเนี่ยจะเป็นแบบช่วงกลางวันนะครับผม เดี๋ยวพอดีผมคิดว่าอีกสักพักวัดน่าจะปิดนะฮะผมก็วัดนี้สวยนะเนี่ยน่ามากลางวันอีกสักครั้ง ถ้ามีโอกาสนะครับ มีโคมโคมยักษ์ ผมขอถอดตรงนี้ได้ไหมครับพอดีพื้นมันเปียกนิดหน่อย ปูนเลอะเลยแหละ อ่ะก็ได้มาแล้ว มาแล้วขอไปไหว้ข้างในเดี๋ยวทำบุญข้างในหน่อยนะครับ โอ้ อันนี้ภายในโบสถ์นะครับโห ระยิบระยับ เดี๋ยวมีตู้ทำบุญไหมเนี่ย ค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยผมชอบทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะครับ โอ้งั้นผมถวายเอ่อ ดอกไม้แล้วกันนะเดี๋ยวนะหยอดตรงไหนอ่ะอ๋อหยอดตรงนี้เหรอ หรือเปล่า โอเคนี่แหละ อาดอกสีขาวดีกว่านะครับอืม อืมถวายวางตรงไหนนะ เดี๋ยวนะมี เขาถวายตรงไหนอะ วางตรงนี้ได้ไหม ขอถวายตรงนี้แล้วกันนะครับผมไม่เห็นที่วาง ดอกไม้ ด้านหลัง มีอะไรเนาะขอดูนิดนึงนะครับอ๋อมีพระธาตุนะครับ อ๋อแล้วก็มีโบสถ์ที่กำลังสร้างอยู่ ว้าว ขออนุญาตครับ ตรงนี้จะเป็นลานนะครับที่ต้องข้ามถนนมานะ ก็มีแขวน โคมไฟ อ๋อมีอนุอ่า <laughs> ไม่ใช่ มีช้างน่าจะเป็นน้ำน้ำพุนะครับ โอเคครับก็ คลิป จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ